สวัสดีครับ พบกับช่อง Series Nine Firearms นะครับ ก็วันนี้เราจะมีปืน tactical Ops นะครับ tactical operation นะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ปืนกระบอกนั้นก็คือ Sig Sauer P สองสองหก Tac นะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่เจ้าหน้าที่นะครับ หน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยใช้กันนะครับ ถือว่าเป็นปืนที่ดีมากๆ เป็นปืนขนาด เก้า มม นะครับ ก็ชื่อรุ่นเต็มๆก็คือ Sig Sauer P สองสองหก TacOps นะครับ ก็เป็นปืนขนาด เก้า มม แมกกาซีนให้มาถึง สี่ ตัวนะครับ จุ ยี่สิบ นัดนะครับ ถือว่าเป็น สองสองหก ที่ทำมาเพื่อใช้ในปฏิบัติการพิเศษนะครับ ก็สิ่งที่จะพิเศษมากกว่านะครับ ก็คือปืนกระบอกนี้นะครับ จะมีประกับนะครับ เป็นบ่อแม็กในตัวครับ ซึ่งทำให้ reload ได้ง่าย แล้วก็ความสวยงามเนี่ยยังคงไว้นะครับ ไม่บานเหมือนนึกออกไหมครับ ถ้าเกิดเป็นปืนนักกีฬาเนี่ยบ่อแม็กก็จะบานๆนะครับ แต่ว่าอันนี้เรียกได้ว่าสวยเลยบานออกมานิดเดียว ซึ่งจะหุ้มส้นนะครับทำให้แม็กซีนที่ยาว ยี่สิบ นัดเนี่ยไม่ได้ยื่นออกมามากนะครับ แล้วก็ grip นะครับมี checker นะครับที่จับได้ไม่ลื่นนะครับ แถม ergonomic ของตัวปืนเนี่ยดีมากๆนะครับ แม็กใหญ่คนก็จะนึกว่าด้ามมันต้องใหญ่ คนมือเล็กจะจับไม่ถนัด แต่ไม่ใช่สำหรับ Sig เลยนะครับ Sig เนี่ย contour ergonomic ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ปืนกระบอกนี้นะครับ ตัว frame ล่างนะครับก็จะเป็นอลลอยเป็นอลูนะครับ แล้วก็ frame บนเป็นสแตนเลสนะครับลำกล้องเป็น stainless steel นะครับ ทนการกัดกร่อนได้ดีมากนะครับ รางข้างล่างนะครับเป็นราง Picatinny นะครับสำหรับติดอุปกรณ์เสริมนะครับ ศูนย์ปืน ศูนย์หน้านะครับเป็นศูนย์ fiber optic นะครับ แล้วก็ศูนย์หลังเป็นศูนย์ night sight นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ ก็จะมีคันลดนกนะครับ ถ้าเกิดเราขึ้นลำอยู่ถูกไหมครับ เราสามารถกดเพื่อลดนกได้นะครับ ข้อดีข้อดีมากๆของคันลดนกเนี่ย นึกถึงเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนะครับ ปืนต้องพร้อมใช้ถูกไหมครับ ซึ่งก็คือใส่แม็กขึ้นลำแล้วลดนกครับ นัดแรกยิง double action เนี่ยไก double action เนี่ยหนักหนักประมาณ สิบ ปอนด์ครับ ก็คือปลอดภัยเหมือนปืนลูกโม่แหละ มันไม่ลั่นง่ายๆแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ลูกขึ้นลำรถนกเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการปลอดภัยมากนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ใช้พก แล้วก็ สำหรับคนที่ ติดปืนไว้ที่บ้านนะครับ เพื่อเพื่อป้องกันตัวนะครับสำหรับที่บ้านก็ ใส่ลูกขึ้นลำรถนก ปลอดภัยมั่นใจไม่ลั่นแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยว เราไปลองยิงกันดูดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองยิงเป้ามาตรฐานนะครับ ที่ระยะประมาณ สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ว่ากลุ่มจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ใช้กระสุนลูกจริงนะครับ หัว เอฟ เอ็ม เจ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเป้ากันนะครับ ก็ ถือว่าแม่นมากๆนะครับ แต่ว่าผม <laughs> ผมยิงแล้วก็ออกไปทางขวานิดหนึ่งก็ถือว่ากลุ่มเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิง El Presidente นะครับ ก็คือเป้าละสองนัดนะครับ เปลี่ยนแมกกาซีนแล้วก็ยิงเป้าละสองนัดนะครับ โอเค ก็สามารถ ยิงได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนต่อสู้ที่ผมมองว่า น่าใช้งานมากๆเลยนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับแมกกาซีนเนี่ยจุ ยี่สิบ นัดนะครับ เพราะฉะนั้นเหลือเฟือที่ใช้ในการต่อสู้เลย และที่สำคัญนะครับที่ผมชอบมากสำหรับปืน ที่เป็นนกสับนะครับ ก็คือ เวลาเราเจ้าหน้าที่ถูกไหมครับปฏิบัติหน้าที่ หรือเราปืนเอาไว้เฝ้าบ้านเนี่ยเราบรรจุลูกไว้นะครับ เราขึ้นลำ แล้วเราลดนกครับ ปืนนี้มีคันลดนกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการยิงนัดแรกที่เป็น double action เนี่ยไกมีน้ำหนักมากเพียงพอที่ปืนจะ safe แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่า ปืนที่เป็น single double เนี่ยเป็นปืนที่เหมาะ กับการใช้งานจริงๆนะครับ ใช้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยตรงที่ฟีเจอร์ ลดนกเนี่ยครับยิง double นัดแรกเนี่ย